มันก็เลยกลายเป็นเรื่องประเด็นสนุกสนาน
งานของเรามันเป็นงานที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจ
จริงมันก็คือ
เพราะฉะนั้นเขาอยากคุยเรื่องอะไรเราก็คุยกับเขาเรื่องนั้น ลูกค้าบางคนชอบคุยเรื่องการเมืองก็คุยการเมือง ลูกค้าบางคนชอบคุยศาสนาอ้าวคุยศาสนา บางคนคุยเรื่องเศรษฐกิจอ่ะเศรษฐกิจ บางคนเขาอยากจะคุยอย่างเดียว เราก็แค่รับฟังเขาอยากจะมีใครสักคนที่มาฟังเขาอะเขาบางทีเขาก็อึดอัดใจที่เขาไม่ไม่สามารถจะคุยกับใครได้เลยเรื่องแบบเนี้ยเขามีปัญหากับภรรยาเขาไม่รู้จะปรึกษาใครเลยเขาก็มาเล่าให้เราฟัง แล้วเขาก็ขอความเห็นจากเราในฐานะผู้หญิง เราก็เออ ถ้าเราเป็นผู้หญิงคนนั้นเราคิดว่าเขาอาจจะรู้สึกอย่างนี้นะ พี่ลองกลับไปคุยกับภรรยาแบบนี้นะ อาจจะช่วยได้นะ เขารู้สึกสบายใจขึ้น เขารู้สึกดีขึ้น มันมันเหมือนกับเป็นการ counseling อย่างหนึ่ง เป็นการเยียวยาจิตใจของคนที่มานั่งพูดคุยด้วยอย่างหนึ่ง ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปมีอะไรกันมันไม่ใช่ งานบริการมันคืองานที่ที่มันเหมือน support ความรู้สึกของคน